คิดเช่นง่วนเชียงซาลังเฮโย เมนูวันนี้คิมบับหมูซีอิ๊วหวาน ไปดูส่วนผสมกันเลย เริ่มจากผสมน้ำหมักข้าว ตั้งหม้อใบเล็ก อย่าเพิ่งเปิดแก๊สเราจะใส่น้ำส้มสายชูหมักมิริน น้ำตาลทราย เกลือป่น น้ำมันงา จากนั้นเราก็เปิดไฟเบา คนให้น้ำตาลละลาย เสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ให้เย็น แล้วนำไปผสมลงในข้าวญี่ปุ่นที่หุงสุกแล้ว ใช้ไม้พาย ค่อยๆคนข้าว ให้น้ำเนี่ยซึมเข้าไปในข้าว และได้เม็ดข้าวที่เงาวาวน่ากินแบบนี้ หูยข้าวน่ากินจุง แล้วก็พักข้าวไว้ เราไปตั้งกระทะเปิดไฟกลาง ใส่น้ำมัน แล้วใส่หอมแดงลงไปผัดให้พอเหลือง ใส่สันคอหมู ผัดให้พอสุก เติมน้ำตาล ปรุงรสด้วยง่วนเชียง ซอสปรุงรสอาหารฉลากเขียว และง่วนเชียง ซีอิ๊วหวาน คนให้เข้ากัน เติมน้ำเปล่า เคี่ยวจนน้ำเริ่มแห้ง ใส่พริกไทย ผัดให้เข้ากัน ปิดไฟแล้วพักไว้ เราไปห่อข้าวกัน วางสาหร่ายลงบนเสื่อม้วน ใส่ข้าวญี่ปุ่นลงไป แล้วเกลี่ยให้ทั่วสาหร่ายเลย แล้วก็ใส่หมูซีอิ๊วหวานที่เราผัดไว้ วางด้วยแตงกวา แครอทฝอย จากนั้นเราก็ทำการม้วนเข้าหากัน บีบให้แน่น ม้วนจนสุดเลย ได้ออกมาเป็นแท่งๆแบบนี้ นำไปหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำ หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ข้างในน่ากินมากเลยนะ แล้วก็นำไปจัดใส่จานได้เลย พร้อมกินจ้า
เพื่อนๆสามารถติดตามง่วนเชียงได้ทาง
ง่วนเชียงทุกหยดเพิ่มรสอร่อย